เห็นกล่องแหวนฉันไหมอ่ะฉันวางอยู่ตรงเนี้ย
กล่องกล่องนี้หรือเปล่าคะคุณแป้น
แล้วมันไปอยู่ที่แม่บ้านได้ยังไงเนี่ย
แม่บ้าน ได้โบนัสด้วยเหรอวะ เออแต่คุณอย่าเปิดซองดูนะคุณไม่ต้องบอกใครว่าผมเป็นคนเอามาให้คุณแล้วกัน
ทำไมเงินโบนัสของแม่บ้านถึงได้สองหมื่น
อ้าวท่านประธานสวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณแม่บ้านเป็นไงบ้าง
สบายดีค่ะ
ตั้งใจทำงานนะเรา
ค่ะ
เฮ้ยชิเฉาคงชังใช่อ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะ นี่งานฝากเช็คงานด้วยนะ
เอ้ยแก
ฮะ
เห็นกล่องแหวนฉันไหมฉันวางไว้บนเนี้ยตั้งแต่เมื่อวานละฉันหาไม่เจอเนี่ย
ไม่เห็นนะ ฉันก็เพิ่งมาเนี่ย ไม่ลองถามแม่บ้านดูล่ะ ถามดู ไปละ
แม่บ้านอยู่ไหนเนี่ย อ้าวแม่บ้าน
ค่ะคุณแป้น คุณแป้นมีอะไรให้แม่บ้านรับใช้ไหมคะ
เห็นกล่องแหวนฉันไหมอ่ะฉันวางอยู่ตรงเนี้ย
กล่องแหวน ใช่กล่องสีครีมครีมน้ำตาลน้ำตาลหรือเปล่าคะคุณแป้น
ใช่รู้ได้ยังไงอ่ะ
กล่องกล่องนี้หรือเปล่าคะคุณแป้น
เฮ้ยใช่เนี่ย แล้วมันไปอยู่ที่แม่บ้านได้ยังไงเนี่ย
ก็พอดีดิฉันเห็นว่ามันเป็นของมีค่าแล้วมันวางทิ้งไว้ดิฉันก็เลยเก็บไว้ให้ก่อนนะคะกลัวว่ามันจะหาย
แล้วฉันมาตั้งนานแล้วทำไมไม่เอามาให้ฉัน
พอดีดิฉันขอโทษค่ะดิฉันลืม พอดีงานวันนี้มันเยอะด้วยค่ะคุณแป้น แต่คุณแป้นคะอย่าว่าดิฉันว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะคะทีหลังคุณแป้น ช่วยรักษาของด้วยนะคะ ดิฉันเสียดายแทน ไปละค่ะ
จุนจานจริงๆ
คุณผู้จัดการคะ
ครับ
เอากาแฟไหมคะเดี๋ยวดิฉันไปชงให้ค่ะเห็นผู้จัดการดูทำงานเหนื่อยๆเพลียๆค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมไปชงเองก็ได้ครับ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวดิฉันไปชงให้ดีกว่าผู้จัดการทำงานก็เหนื่อยแล้วอะค่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ผู้จัดการคะกาแฟได้แล้วค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับคุณแม่บ้าน โอ้ยคุณแม่บ้านทำไมมันขมขนาดนี้ครับ ผมปกติผมกินช้อนเดียวคุณแม่บ้านกาแฟ
นี่ดิฉันก็ชงให้ช้อนเดียวนะคะ
ช้อนเดียวแล้วมันขมขนาดนี้ครับ
แต่ว่าดิฉันใส่สามครั้งนะคะ
คุณแม่บ้านผมบอกช้อนเดียวก็คือครั้งเดียวก็พอคุณจะไปใส่ทำไมสามครั้ง
งั้นเดี๋ยวดิฉันไปชงให้ใหม่ไหมคะผู้จัดการ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ไม่เป็นไรครับแค่นี้แหละโอเคแล้วไม่เป็นไรครับ
เชิญ
อนุญาตครับท่านประธานครับ
อืม
โอ้โหไฟลุกเลยนะครับท่านประธานเรียกผมมามีอะไรครับ
มีมีมีผมจะรบกวนคุณหน่อยคุณผู้จัดการ
ครับ
เอ่อพอดีเราปิดโปรเจกต์ได้เรียบร้อยแล้วเงินออกแล้ว
อ๋อครับ
อ่าเดี๋ยวเอา ไปให้คนในทีมหน่อย
นี่ผ้าป่าครับ
ไม่ใช่นี่เงิน ที่ได้จากการปิดโปรเจกต์เป็นโบนัสที่ทุกคนก็ควรจะได้รับ
อ๋อ
อ่าพอดีโปรเจกต์ที่ผ่านมาเนี่ยเราปิดโปรเจกต์ได้ละเงินออกละ ก็อันนี้เป็นโบนัสเอารบกวนเอาไปให้คนในทีมคุณดี
โบนัสทำไมประธานไม่เอาไปให้เองอะครับไม่ดีกว่าครับ
ผมเป็นรูมาตอยอยู่ช่วงนี้ลูกเดินลำบากรบกวนคุณหน่อยนะ
ได้ครับเดี๋ยวผมจัดการให้นี่ว่าแต่ แม่บ้านได้ด้วยครับท่านประธาน
เอ้า แม่บ้านเขาก็อยู่แผนกคุณเขาก็ถือเป็นทีมเดียวกับคุณนี่เขาก็ทำงานเหมือนกันนี่ เขาก็ต้องได้โบนัสเหมือนกัน
โอเคงั้นเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ
ครับผม
ได้ครับได้ครับ
เอาให้ครบทุกคนนะ
ครับครับได้ครับ แม่บ้าน ได้โบนัสด้วยเหรอวะ เปิดดู โอ้โห ได้เยอะขนาดนี้เลยวะ เออคุณแป้น
ค่ะ
นี่เงินโบนัสคุณอะท่านประธานก็ฝากมาที่เราปิดโปรเจกต์กันได้อะ
ขอบคุณค่ะ
ว่าแต่คุณเห็นแม่บ้านบ้างไหมอะผมหาตั้งนานแล้วไม่รู้เขาไปไหนไม่เจอเลย
แม่บ้าน ฉันเพิ่งให้เขาไปหยิบของอะแต่ไปตั้งนานแล้วนะยังไม่มาสักที
อ๋อคุณใช้ไปเอาของอะเหรอ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเขาต้องมาเจอคุณใช่ไหม
ใช่
งั้นเอางี้เดี๋ยวผมฝากไว้ที่คุณเลยแล้วกันอันนี้ของแม่บ้าน คุณเป็นคนเอาให้เขานะ
แม่บ้านได้โบนัสด้วยเหรอคะ
ครับ เออผมก็ถามท่านประธานแบบนี้แหละท่านประธานก็บอกว่าเขาก็เป็นคนในทีมเราอ่ะก็ให้แบบเนี้ยให้ไป เออแต่คุณอย่าเปิดซองดูนะ มันไม่ควรจะมาเปิดดูกันอยู่แล้วเนาะ และอีกอย่างคุณไม่ต้องบอกใครว่าผมเป็นคนเอามาให้คุณแล้วกัน
ค่ะ
โอเคนะ
คุณแป้นคะ
คะ
อันนี้ใช่กล่องที่คุณแป้นให้ดิฉันไปหาหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่ค่ะวางไว้เลยค่ะ
โอเคค่ะ
เอออันนี้โบนัสของแม่บ้านนะคะท่านประธานฝากไว้ให้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เชิญ
ท่านประธานคะ
เอ้าคุณแม่บ้าน
คือดิฉันจะมาขอบคุณท่านประธานเรื่องโบนัสนะคะ
เด็กน้อยคุณแม่บ้านมันเป็นเงินที่คุณควรจะได้รับอยู่แล้ว
เอ่อคือ
ทำไมอ่ะ ผมให้คุณน้อยไปเหรอ นี่ผมก็ว่า ผมก็ให้คุณเยอะแล้วนะ
ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะดิฉันคิดว่าดิฉันเป็นแค่แม่บ้านได้ทั้งสองหมื่นเยอะเกินไปด้วยซ้ำอะค่ะ
สองหมื่น
ใช่ค่ะ
นี่ใครเป็นคนเอาโบนัสไปให้คุณ
ก็คุณแป้นนะคะ
ผมให้ผู้จัดการเป็นคนเอาไปให้คุณแล้วทำไมคุณแป้งเป็นคนเอาไปให้ไหนคุณเรียกสองคนนั้นเข้ามาดิ
มาค่ะท่านประธาน
อ๋อเชิญ คุณผู้จัดการ ทำไมเงินโบนัสของคุณแม่บ้านคุณแป้นถึงเป็นคนเอาไปให้
เออพอดีว่า ผม เอาเงินโบนัสไปให้คุณแป้นก่อนนะครับแล้วผมหาคุณแม่บ้านไม่เจอครับ แล้วคุณแป้นบอกว่าเดี๋ยวแม่บ้านจะเข้ามาหาคุณแป้นครับผมเลยฝากเงินโบนัสของแม่บ้านให้กับคุณแป้นไปครับ
เรื่องเงินทองทองใครก็ฝากกันได้ ผมไว้ใจให้คุณเป็นคนไปจัดการทำไมคุณถึงไปฝากคนอื่นทำ ทีหลังคุณอย่าทำอย่างนี้อีกนะ
ผมขอโทษครับท่านประธาน
เลขเรื่อง ทำไม เงินโบนัสของแม่บ้านถึงได้สองหมื่น
สองหมื่นเหรอครับท่านประธาน
มันจะเป็นสองหมื่นได้ยังไง ในเมื่อผมใส่ ไปแค่หมื่นเดียว
คุณแป้นคะ
คะ
อืม เรื่องเป็นงี้นี่เอง เอาคุณแม่บ้าน รู้ยังว่าควรต้องขอบคุณใคร
ดิฉันต้องขอบคุณท่านประธานนะคะแล้วก็ขอบคุณคุณคุณมากเลยนะคะที่เมตตาแม่บ้านอย่างดิฉันนะคะ
อืม ตั้งใจทำงานแล้วกัน
ดิฉันจะขยันให้มากกว่าเดิมเลยค่ะ
ถ้าจะขยันกว่านี้ก็ไปทำงานกันได้แล้วดิ
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวไปทำงานก่อนนะคะ
ค่ะ
เออ
เชิญค่ะ